Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าในวันนี้นะคะ ต้าจะมาสอนเพื่อนๆทำถุงผ้าสำหรับใส่โหลดองค่ะ จากครั้งที่แล้วนะคะ ที่ต้าเคยสอนวิธีการทำผ้าห่อโหลสำหรับดองเหล้าบ๊วยหรือว่าดองบ๊วยไซรัปนะคะ ครั้งนี้ค่ะต้าจะมาสอนเป็นถุงผ้าค่ะ เพื่อที่เวลาใช้งานจะได้สะดวกมากขึ้นนะคะ ไม่ต้องพันผ้าใหม่ จะมีอุปกรณ์หรือวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้นะคะ ตาก็จะใช้เป็นผ้าคัตตอนลินินสีส้มแซลมอนค่ะ ผ้าซับในสีชมพูเข้มค่ะ เชือก เข็มหมุด กรรไกร ปากกา แล้วก็ไม้บรรทัดค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทำการตัดผ้าก่อนค่ะ เราจะใช้ผ้าที่ขนาด เจ็ดสิบแปด เซนนะคะ คูณ สี่สิบ เซนค่ะ จำนวน สอง ชิ้นค่ะ เราก็จะใช้เป็นผ้าคัตตอนลินิน หนึ่ง ชิ้น แล้วก็ผ้าซับ หนึ่ง ชิ้นแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นเชือกค่ะ ตัดที่ความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนค่ะ จำนวน หนึ่ง เส้นค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะประกบด้านถูกของผ้าเข้าหากันก่อนนะคะ ประกบผ้าทั้งสองชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการกลับมาที่ด้านกว้างค่ะ ตัวด้านกว้างนะคะ เราก็จะทำการติดเชือกเข้าไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะพับเชือกให้เป็นเส้นขนานกันแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ความยาวอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เซนนะคะ จากนั้นค่ะ ให้ใช้ปลายเชือกนะคะ เข้าเอาไว้ด้านในชิ้นงานค่ะ ส่วนตัวบริเวณที่เป็นรอยพับของเชือกนะคะ เราก็จะเอาไว้ด้านนอกค่ะ ก่อนที่เราจะใส่ตัวเชือกเข้าไปด้านในค่ะ เราก็จะทำการหาจุดกึ่งกลางของชิ้นงานก่อนนะคะ วิธีการทำก็คือเราก็จะพับ ให้ทั้งสองแผ่นเข้าหากันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ เราก็จะได้ จุดกึ่งกลางของชิ้นงานแบบนี้ค่ะ ใช้เข็มหมุดนะคะ ในการกำหนดจุดชิ้นงานเอาไว้ค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราก็นำตัวเชือกนะคะ เข้าไปไว้ด้านในค่ะ ส่วนนี้ก็ใช้เข็มหมุดนะคะ ในการยึดเชือกกับผ้าไว้ด้วยกันค่ะ ส่วนปลายเชือกด้านในนะคะ เราก็จะพันค่ะ แล้วก็พับเก็บไว้กลางชิ้นงานแบบนี้นะคะ เราก็ใช้เข็มหมุดค่ะ ในการยึดชิ้นงานเอาไว้ค่ะ ป้องกันเวลาที่เรานำชิ้นงานไปเย็บนะคะ จะได้ไม่เย็บทับโดนเชือกค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะวางผ้านะคะ ทับลงไปแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้เข็มหมุดค่ะ กัดรอบชิ้นงานเลยค่ะ พอกัดเข็มหมุดเสร็จเรียบร้อยทั้งสองด้านก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำชิ้นงานไปเย็บเลยค่ะ เราจะเย็บเฉพาะบริเวณขอบที่เป็นด้านกว้างนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ ก็เป็นเชือกที่เราได้ทำการยึดเอาไว้ในตอนแรกนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะทำการปลดตัวเข็มหมุดที่อยู่ด้านในนะคะ ที่เราเก็บเชือกเอาไว้ค่ะ ต่อมาค่ะเราก็จะทำการจับตะเข็บของชิ้นงานให้ตรงกันทั้งสองด้านค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็ใช้เข็มหมุดค่ะ ยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ ทำทั้งสองด้านเลยนะคะ พอได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้เข็มหมุดนะคะ ยึดตัวเชือกที่เราเก็บไว้ด้านในนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตำแหน่งของเชือกตรงนี้นะคะ เคลื่อนที่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำไปเย็บนะคะ เย็บทั้งขอบบนแล้วก็ขอบล่างเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะนำไปเย็บนะคะ เราจะมากำหนดจุดกลับด้านผ้าก่อนค่ะ เราจะกำหนดจุดกลับด้านผ้าด้านในของซับในนะคะ ให้ใกล้กับบริเวณจุดกึ่งกลางมากที่สุดค่ะ ได้จุดกลับด้านผ้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำไปเย็บทั้งสองด้านเลยค่ะ พอเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะทำการวัดมุมผ้านะคะ วัดทั้งสี่มุมเลยนะคะ เพื่อทำการตัดและเย็บส่วนของก้นถุงผ้ากันค่ะ ด้านยาวเราจะวัดจากมุมผ้าเข้ามาประมาณแปดเซนค่ะ ส่วนด้านกว้างนะคะ ด้านที่เป็นด้านกว้างตรงนี้นะคะ เราจะวัดขึ้นไปประมาณเจ็ดเซนค่ะ วัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตัดออกมาได้เลยค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสี่มุมเลยนะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเราจะมาทำการพับเพื่อเย็บส่วนของก้นถุงผ้านะคะ ประกบเข้าหากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะใช้เข็มหมุดค่ะ ยึดชิ้นงานไว้ด้วยกันค่ะ ส่วนบริเวณที่เป็นรอยตะเข็บเราก็จะคลี่ออกแบบนี้นะคะ แล้วก็ ใช้เข็มหมุดค่ะ ยึดชิ้นงานไว้ แบบนี้เลย ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำไปเย็บปิดเลยค่ะ ทำแบบนี้ทุกด้านเลยนะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะทำการกลับด้านผ้ากันค่ะ กลับด้านผ้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำส่วนของช่องกลับด้านผ้าเนี่ยค่ะ ไปเย็บปิดค่ะ พับเข้าไปด้านในแบบนี้นะคะ เราก็ใช้เข็มหมุด ยึดเอาไว้ค่ะ จากนั้นก็นำไปเย็บปิดได้เลยค่ะ เย็บปิดช่องกลับด้านผ้าเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเราจะใส่ตัวผ้าซับในเข้าไปด้านในชิ้นงานค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ถุงผ้าใส่โหลแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองนำไปใช้กันดูค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะลองนำโหลมาใส่ในถุงผ้านี้ค่ะ โหลที่ใช้นะคะ ความสูงไม่ควรเกินประมาณ ยี่สิบ เซนค่ะ จะเป็นโหลขนาดกลางนะคะ พอใส่โหลเข้าไปด้านในแล้วนะคะ เราก็จะทำการ พับ ตัว ปากถุงผ้านะคะ แล้วก็รวบด้านข้างขึ้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้เชือกที่เราได้ติดเอาไว้นะคะ ล้อมไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ดึงเชือกให้ตึงนะคะ จากนั้นก็ทำการมัดเลยค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ กดติดตามช่อง Sirichai Fabric ของเราไว้ด้วยนะคะ และต้าจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ